น้องๆหนูๆคนไหนนะครับที่เล่น Toilet Tower Defense แล้วอยากได้ตัวละครเทพๆผมขอแนะนำเว็บนี้เลยเว็บ Bew PaKorn มีตัวละครเทพๆขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพียงแค่คลิกไปที่ซื้อตัวละครก็จะมีตัวละครใน Toilet Tower Defense เนี่ยทุกตัวราคาถูกให้ทุกคนสามารถเลือกซื้อกันได้อย่างตามใจชอบเลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังมี ไอ ดี ไก่เงินและไก่เพชรขายอีกด้วยนะครับราคาถูกซื้อง่ายซื้อไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเว็บ Bew PaKorn ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ Toilet Tower Defense กันอีกรอบหนึ่งตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งของวันที่ สิบสาม นะครับทาง Toilet Tower Defense เนี่ยได้มีการอัปเดตในส่วนของ Endless Update เข้ามาคุณผู้ชมสังเกตจากบริเวณด้านหลังของเราที่มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากนะครับนี่คือบริเวณในส่วนของหน้าล็อบบี้เขาได้มีการทำใหม่นะครับได้มีการจัดเอาในส่วนของด่านต่างๆเนี่ยมาล้อมรอบในส่วนของบริเวณตรงกลางเออซึ่งออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยงามเลยตรงนู้นเป็น Trading Plaza ก็มีการดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดในการอัปเดตครั้งนี้กันคุณผู้ชม Endless Mode อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของด่าน Infinity นะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ Upgrade Titan Cinema Man Rework นี่น่าจะเป็นเจ้า Upgrade Titan Cinema Man ตัวเก่าของเรานะครับแต่ว่าเขาได้มีการเอามาทำดีไซน์ใหม่รูปแบบใหม่หน้าตาของมันใหม่นะครับอ่านี่ใช่ไหมเออดีไซน์ใหม่ของเขาที่เขาทำออกมาเนี่ยเออค่อนข้างเท่เลยนะคุณผู้ชมมีการถือค้อนที่บริเวณมือขวาแล้วก็ก็ยังมีโล่อยู่นะบนไหล่ก็ยังมีอ่าปืนทั้งสองข้างอยู่เออดีไซน์เท่มากอ่ะบริเวณด้านมือซ้ายเป็นเหมือนปืนใช่ไหมเออโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปดูในเกมกันอีกทีละกัน Endless Leaderboard นะครับ New Lobby Trading Plaza ใหม่แล้วก็ Chest Open Animation เพิ่ม Animation ในการเปิดกล่องใหม่เข้ามาใช่ไหมเออพอดีเลยในตัวผมเนี่ยมีเจ้าในส่วนของกล่อง New Year ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กล่องอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดดูว่าจะมีแอนิเมชันใหม่หรือเปล่านะครับ เออฮะอ๋อนี่ไง <laughs> จะลงมาเปิดแบบนี้เลย อ๋อโอเคโอเค โอ้ยแล้วก็มีการทำดีไซน์ของหน้าตาของตัวละครใหม่ด้วยนะเนี่ยในส่วนของเจ้ากล่อง New Year คุณผู้ชมเจ้าตัว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็ยังเปิดไม่ได้เลยนะเจ้าตัวกล่องพวกนี้เนี่ยผมไม่ได้เติมเลยนะครับได้จากการแจกฟรีของเกมทั้งนั้นเลยที่อ่าเล่นครบถึงหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมก็จะได้หนึ่งกล่องกล่องพวกนี้ผมก็ได้มาฟรีทั้งนั้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิดให้หมดเลยละกัน นี่เปิดทุกๆสิบกล่องเฮ้ยกล่องร่วงลงมาล้อมรอบตัวเราอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะเผื่อจะมีโอกาสได้เขาบ้างนะครับ แต่ยากนะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเกลือล้วนๆอ่ะต่อไป สิบกล่องต่อไปนะครับหมุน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  <laughs> โอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่มันยากมากๆโอเคแน่นอนนะครับไม่น่าจะได้ไม่หวังอยู่แล้วนะครับ เพราะว่านี่เป็นกล่องฟรีที่ผมได้มานะทั้งหมดเลยไม่มีเลย เกลือล้วนๆนะครับ ไป เปิดต่ออีกสิบกล่องคุณผู้ชม เอาให้หมดเลยแล้วกัน อัปเดตในส่วนของการแจกกล่องน่าจะหมดไปแล้วหรือเปล่า ไม่ได้เลย มา ใกล้จะหมดแล้วนะครับ โอเค กล่องสุดท้าย ถ้ากล่องสุดท้ายเราได้ขึ้นมานี่คือแบบ <laughs> จะโชคดีนะ โอ้ แน่นอนนะครับว่าไม่ได้ ไป เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโหมดใหม่นิดนึงคุณผู้ชมก็คือเจ้า Endless Mode น่าจะเป็นในส่วนของด่าน Infinity Mode ใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตจัดเซตตัวละครนิดนึงคุณผู้ชม ว่าจะเอาตัวอะไรไปลองเล่นกันดี แน่นอนนะครับ สิ่งที่เราจะเอาไปดูเลยก็คือเจ้าอัปเกรด Titan Cinema Man ที่เป็น rework ได้มีการทำหน้าตาของเขาใหม่ เดี๋ยวเราเอาไปดูในเกมกัน แล้วก็เอาตัวอะไร slow ไปแล้วกันนะครับ Santa ที วี Man แล้วก็อะไรอีกดีนะ Godly หรือเปล่า เอา Godly ไปก็ได้นะ แล้วก็อ้อเจ้าโดรนนะครับ ขาดไม่ได้เลย แล้วไอ้เรือนี่คืออะไรอะเรือมาทำไมใบใบธงเรือมันหน้าตาแปลกๆแฮะ เข้ามาในด่านแล้วคุณผู้ชมหน้าตาดีไซน์ด่านก็โอเค เป็นเรียบๆดีนะครับ มองง่ายสบายตาดี อันนี้น่าจะเป็นฐานของเราใช่ไหม ฝั่ง toilet น่าจะออกมาจากฝั่งนู้น อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มวางตัวเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห แต่ว่าเดี๋ยวนะ วางตรงไหนที่มันคุ้มๆได้บ้างเนี่ย อ่า ตรงนี้ไม่น่าคุ้มแฮะ ผมว่าตรงนี้น่าจะคุ้มสุดละ โอเค กด auto skip ไปเลยแล้วกันนะครับ มารอดูว่าคลิปวิดีโอนี้เราจะไปได้ไกลทั้งหมดกี่ wave กัน ตอนนี้เข้าสู่ wave ที่ เจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้เริ่มทำการวางเจ้า Santa ที วี Man แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราทยอยอัพในส่วนของซานต้าก่อนนะครับ ตัวโจมตีเดี๋ยวเราน่าจะยังไหวอยู่ เอ้ย จริงๆผมลืมเอาเจ้า อ่า ฟอสดีเจมานะเนี่ย เออ ลืมไปเลย ลืมไปเลย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รอบนี้ถือว่าเป็นการมาทดสอบในด่านของ Endless ก่อนนิดหนึ่งคุณผู้ชม ยังไม่ได้เป็นการเล่นจริงจังนะ มาลองดูก่อนว่าถ้ามาแบบขำๆเนี่ย เราจะได้ไปไกลทั้งหมดกี่ wave เฮ้ย คุณผู้ชม มีการขึ้นเป็นอ่าโลโก้อย่างนี้ด้วยนะครับ ว่าเจ้าอ่า Glassed Toilet กำลังจะออกมามีเลือดอยู่ หมื่นสองพัน เออ เจ๋งดี เป็นรายละเอียดที่เขาถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยนะ เออ โอเคเลย เป็น mini boss ใช่ไหม อะไรประมาณนั้น เออ โอเค โอเค มา เดี๋ยวเราเริ่มวางเจ้าอัปเกรด Titan Cinema Man ของเราเลยแล้วกันนะครับ เอาไว้บริเวณตรงนี้แล้วกัน เอ้ย เขาได้มีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะคุณผู้ชม เวลหนึ่งหน้าตาเขาก็เปลี่ยนไปละ ค่อนข้างจะแต่งตัวเรียบร้อยกว่าเดิมนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราอัปเกรดเขาไปเลยแล้วกันนะครับ นี่ พออัปเกรดไปด้านไหล่ทั้งสองข้างก็จะเป็นกล้องและ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย มีในส่วนของ jetpack บริเวณด้านหลังด้วย เลเวลสามนะครับ เพิ่มกล้องที่บริเวณหัวของเขามาเพิ่มอีกสองตัวคุณผู้ชมซ้ายขวา แล้วก็ที่เหลือน่าจะยังเหมือนเดิม เดี๋ยวเรารอดูเลเวลถัดไปกันนะครับ ว่าหน้าตาเขาจะเปลี่ยนไปเป็นยังไงอีก แต่ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างแบบค่อนข้างเท่นะ เออ ดี ดูดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เลเวลสี่เอ้ย บริเวณแขนขวานะครับ มีการถูกเพิ่มปืนเข้ามา เป็นการยิงเลเซอร์ ทีนี้ยิงทั้งที่บริเวณหน้าอกแล้วก็ที่แขนซ้ายเลยนะ เอาจริงที่แขนซ้ายนี้หน้าตาไม่ค่อยเหมือนปืนเท่าไหร่นะเหมือนปืนไอ้ขวดน้ำอะไรประมาณนั้น <laughs> โอเค แต่ว่าโอเคเลย ค่อนข้างเท่พอสมควรนะครับ อัพเป็นเลเวลห้าเลย เอ้ย ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงการตีแบบ เอ โอ อี เหรอเนี่ย เลเวลห้าแล้ว นี่หน้าจอเขาก็บอกนะครับว่าเจ้า Mutant Toilet เวอร์ชันสองกำลังออกมาเลือดแสนสี่เนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้ใช่ไหม สองจุดศูนย์ โอเค เดี๋ยวเราเอาเงินมาอัพในส่วนของ Santa ที วี Man ของเรานิดนึงนะครับ น่าจะไหวอยู่มั้ง เห็นไหมเลือดลดรัวๆอยู่นะครับ มีหลอดอ่าของเลือดของเจ้า Mutant บอกด้วย ก็ถือว่าโอเคเลย นี่ อัปเกรดไปเลเวลหกนะครับ เข้าสู่โหมด เอ โอ อี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บริเวณหน้าอกของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปและ เป็นการพ่นไฟแทนเหมือนก่อนหน้านี้ที่เราอ่าเคยเล่นกันเป็นประจำนะครับ อ่าพอเข้าสู่โหมด เอ โอ อี เนี่ยก็จะค่อนข้างแบบค่อนข้างโหดและ damage จะค่อนข้างจัดแล้วนะครับ เราน่าจะเอาเงินมาอัพในส่วนของ Santa ที วี Man เราได้เพิ่มแล้ว สวยแล้วนะครับ ตอนนี้จะ wave ที่ สามสิบ แล้ว แล้วก็เริ่มมีตัวละครที่หลุดแล้วนะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราอัปเกรดเป็นเลเวลเจ็ดเลยแล้วกันนะครับ จะกันได้หรือเปล่าเนี่ย เจ้าตัวหลุดนี้ไม่รู้ว่าจะตีไหวหรือเปล่านะ เพราะว่ามันจะผ่านในส่วนของตรงนี้ด้วยคุณผู้ชม น่าจะได้ น่าจะได้ เออ ได้อยู่ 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 แต่ว่าเจ้าพวกนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อัปเกรดเป็นเลเวลเจ็ดได้มีการเพิ่มปืนในส่วนของทั้งไหล่ซ้ายและไหล่ขวาเข้ามาคุณผู้ชม เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ damage เราแรงอยู่นะครับ สามารถจัดการตัวละครที่หลุดไปได้อยู่นะ อ่ะ อัปเกรดไปอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกัน เฮ้ย หลุดไปตัวหนึ่งฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เออ ตายปะเนี่ย อุ้ย อุ้ย เหลือเลือดร้อยเดียว เกือบไป ผมคงต้องวางตัวละครอื่นมาช่วยแล้วแหละ ต้องเอากอตลี่มาช่วยแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยววางโดนนิดนึง เพราะว่าเริ่มมีตัว stun ออกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เฮ้ย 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 หลุดเข้าไปตัวหนึ่งเฉยเลย เมื่อกี้ผมไม่ทันดู โอเค ไม่เป็นไร รอบนี้ถือว่าเป็นการมาทดสอบเล่นๆดูนะครับนะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเราจะมาลองลงกันแบบจริงจังดู สำหรับอัปเดตในส่วนของ Endless Update ก็มีประมาณนี้คุณผู้ชม เพิ่มด่านใหม่ เปลี่ยนแปลงหน้าตาของเจ้าอัปเกรด Titan Cinema Man ให้มีความเท่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ล็อบบี้ใหม่ที่มีความสวยงามมากๆ แล้วก็เปลี่ยนแปลงในส่วนของอ่าท่าทางการเปิดกล่องด้วยนะครับ อัปเดตก็จะมีประมาณนี้คุณผู้ชม และเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ